บริษัท MG Entertainment Asia จำกัด ผู้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ผู้เดียวนะคะ ในการนำเข้าและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์หน้ากากอนามัยคุณภาพสูง นำโดยคุณคองขวัญเลิศจารุอนันต์ ประธานบริหารบริษัท MG Entertainment Asia จำกัด จัดงาน Grand Opening นะคะ BREATH SILVER Thailand We Protect Your Breath เปิดตัวผลิตภัณฑ์หน้ากากอนามัยที่มีชื่อว่า BREATH SILVER นะคะ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลก เพราะว่าใช้กระบวนการผลิตด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงนะคะ เข้ามาเปิดตลาดทั้งในประเทศแล้วก็กลุ่มอาเซียน ณ บริเวณน้ำพุศูนย์การค้า ดิ เอ็มควอเทียร์ พร้อมด้วยทัพนักแสดงชื่อดังนะคะ อย่างหนุ่มก๊อต สาวริชชี่ และก็คุณแม่คนสวยอย่างสาวพลอยชิดจันทร์นะคะ ที่มาพร้อมกับลูกๆสุดน่ารักอย่างน้องชิโน่และก็น้องชิต้า มาร่วมสร้างสีสันภายในงานเปิดตัวครั้งนี้อีกด้วย
ก็คือเราอยากจะเปิดให้ทำให้คนรู้จักผลิตภัณฑ์ของเราสินคุณภาพดีค่ะ การร่วมงานกับทีมเกาหลีค่ะ ทีมเกาหลีเป็นการทีมทำงานที่จริงจังและเครียดมาก
ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ เหมือนเราได้มาแชร์แบบวิธีการใช้แมสแบบ วิธีการดูแลตัวเองกับทุกคนด้วยเพราะช่วงนี้มันก็มีการแบบว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าวิธีการดูแลตัวเองเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องบอกว่างานนี้เป็นงานที่รู้สึกว่าเราดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับผมที่ได้มาร่วมงานนี้นะฮะนอกจากว่างานจะสนุกแล้วเรายังได้ทำบุญด้วยนะฮะก็เมื่อกี้จบไปที่ 10,500 บาทนะครับผมก็เอ้ย5,000 บาทนะครับก็ดีใจมากๆที่แฟนๆทุกคนนะฮะเขามาร่วมสนุกร่วมทำบุญด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
หน้ากากตัวนี้นะคะเป็นนวัตกรรมอนาคตแห่งโลกอนาคตนะคะ เรา ปั่นด้วยเส้นใยไฟฟ้าสถิตนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ไม่สามารถใช้ซ้ำได้เลย โดยที่ไม่ต้องซักนะคะกำจัดกลิ่นได้ ป้องกันแบคทีเรียได้ 650 ชนิดนะคะ อนุภาพ 0.1 UM ค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเรานะคะได้ FDA USA CE ยุโรปนะคะ รับรองได้การรับรองจาก SGS นะคะ แล้วก็อย.ไทยเราก็ได้เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ แต่ก่อนผลิตภัณฑ์เราอาจจะมีคำนี้ว่าหน้ากากอะไรแพงจัง แต่ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนเป็นว่าหน้ากากอะไรทำไมใส่แล้วสบายจังนะคะ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ สามารถซื้อได้จากผ่าน Shopee Lazada แล้วก็ร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศค่ะ
คุณผู้ชมสามารถสัมผัสกับความพิเศษของหน้ากากอนามัย BREATH SILVER นะคะ ได้เร็วๆนี้ที่ร้านขายยาและร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศ หรือจะสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะ ได้ที่ Shopee แล้วก็ Lazada และคุณผู้ชมนะคะ สามารถติดตามข้อมูลผลิตภัณฑ์รวมไปถึงการจัดกิจกรรมอื่นๆของ BREATH SILVER Thailand ได้ที่เว็บไซต์แล้วก็ Facebook Fanpage ของ BREATH SILVER Thailand ได้เลยนะคะ